ทีมงานนกออนทัวร์สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง ทีมงานนกออนทัวร์ครับผมมื้อนี้มา อ่าอัปเดตงานครับผมดสร้างก็ได้เริ่มขึ้นโค้งอ่า หน้าบ้านครับผมหน้าบ้านก็เป็นมุกโชว์ครับผมแล้วก็มีโรงรถครับผมสร้างก็ได้ทำการออกเชื่อมครับผมใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วครับผม มื้อนี้ก็ได้เข้าเข้าไปสั่งสันไทยครับผมสันไทย ใส่งบไปประมาณ สามหมื่น กว่าบาทครับผมหลังจากเฮาขึ้นโค้งแล้วโค้งเด็กก็สั่งเข้ามาช่วงหน้าบ้านนี่ก็ใส่งบประมาณเกือบ สามหมื่น กว่าบาทแล้วครับผมก็รวมๆแล้วก็ หก หกหมื่นเก็บ เจ็ดหมื่น แล้วครับผมเฉพาะโค้งเด็กกับสันไทยครับผมบ่รวมบ่รวมบ้านหลังใหญ่ครับผมก็ใส่งบประมาณพอสมควรครับผม ก็ บ้านสิงบบ่บานปลายปานนี้ก็เฮ็ดยิ่งเฮ็ดยิ่งบานปลายครับผมผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ